โอ้โห ตัวนี้เล่นได้แหละ แต่ไม่ค่อยแนะนำแล้ว โอ้โห แฝดโคนี่ โอ้โห แฝดเบิ้ล2อันนี้แฝด4คนปะเนี่ยรอบนี้ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชากันด้วยตั๋วอาเนียนั่นเองซึ่งตู้กาชาพิเศษเนี่ยก็คือตู้ของน้องอาเนียเนี่ยมันอยู่นานมากๆและผมเนี่ยอยากจะได้น้องอาเนียเพื่อเอามาปลดล็อกพรสวรรค์เพิ่มเติมนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันผมมีอะไรจะมาขิงครับผมคือรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการเปิดกาชาไปใช่ไหมแล้วผมเนี่ยเปิดได้โคลาโบเกือบทุกตัวแล้วขาดแค่น้องยอตัวเดียวพอผมไปเปิดนอกรอบเนี่ยผมเปิดไปประมาณ 10-20 ตัวเนี่ยแล้วก็ได้น้องยอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าครบเครื่องเลยแบบนี้คือผมเนี่ยได้โคลาโบเรนเจอร์มาครบทุกตัวครับสำหรับเว้นนี้แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้ทำการปั้นน้องอาเนีย max ไปที่เรียบร้อยแล้วแหละตัวต่อไปเนี่ยที่ผมคิดว่าผมจะปั้นน่าจะเป็นน้องยอแต่ตอนนี้เนี่ยผมขาดกบแดงครับผมคือผมขาดกบแดงอีกประมาณ 4-5 ตัวเพราะผมเนี่ยจะเอามาปั้นทั้งหมดเนี่ยให้ max ให้หมดเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ว่า อันดับแรกเลยเราต้องไปลุ้นตู้กาชาพิเศษกันก่อนซึ่งตู้ที่เราจะเปิดในวันนี้เนี่ยเป็นตู้อีเวนต์น้องอาเนียนั่นเองคือผมเนี่ยอยากจะได้มากๆที่แรกเนี่ยผมกะว่าจะเก็บสักประมาณ 30-40 ตั๋วเพื่อจะมาเปิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเปิดรอบนี้ไปเนี่ยผมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาโทเค็นเนี่ยมาเปิดตามล่าน้องอาเนียได้เพิ่มนั่นเองก็เรามาลุ้นกันที่รอบแรกกันก่อนเลยละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้กาชาน้องอาเนียตู้นี้เนี่ยตั้งแต่ที่ผมเปิดมายังไม่เห็นเลยคือ ID หลักของผมเปิดไปประมาณ70ตั๋วแล้วอะยังไม่เห็นวี่แววของเรนเจอร์หน้าตู้เลยคือผมพยายามปั๊มตั๋วแบบทุกๆชั่วโมงอะเพื่อที่จะมาเปิดอะแต่ก็ยังไม่ได้เลยยังไม่เห็นวี่แววของน้องเขาเลยไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าใครที่เปิดได้ในตู้นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยละกันคือผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าในตู้นี้เนี่ยมีน้องอาเนียจริงหรือเปล่าโอ้โหหรือว่ามันเป็นที่ดวงผมที่เปิดไม่ได้เองอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาโอ้โหแม่ชีเจสสิก้าโอ้โหหัวหน้า สมาชิกแก๊งมาหน่อยโอ้โหต้นหนถ้าเป็นธาตุน้ำแล้วเป็นอาเนียผมจะดีใจมากกว่านี้อะมาโอ้โหเป็นธาตุน้ำจริงด้วยแต่ไม่ใช่โอ้โหมากุโร่ตัวนี้ผมเห็นลีกมาสเตอร์1ใช้กันตึมเลยตอนนี้คนที่ไม่มีเดนจิอ่ะเขานำตัวนี้กลับมาเล่นเยอะมากๆโอ้โหฝาแฝดโคนี่ แต่ผมต้องการตัวแบบน้องอาเนียปะล่ะถึงแม้จะได้ครบแล้วก็ตามโอ้โหเรียบร้อยเลยครับรอบนี้ก็ได้มาเป็นตัวเกลือไม่เป็นไรเราไปลุ้นกันที่รอบถัดไปละกันรอบนี้มาเปิดกันที่ ID อาดัมละกันซึ่ง ID อาดัมของผมเนี่ยยังไม่มีน้องอาเนียเลยก็อยากจะได้น้องอาเนียเป็นกรณีพิเศษถ้าได้มานะผมน่าจะปั้นแม็กแน่นอนแหละแล้วก็ตั๋วกาชาผมยังไม่ได้เปิดเลยก็อยากจะเปิดเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวรอตู้เพิ่มโอกาสมาอีกรอบนึงละกันซึ่งตู้ที่ผมเนี่ยอยากจะเปิดมากๆนะตอนนี้นะก็น่าจะเป็นตู้ของน้องยอมากกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่ามันอยากเปิดไหมคือผมเนี่ยยังไม่อยากเปิดคือผมอยากจะดองต่อมากกว่าอ่ะก็เดี๋ยวรอตู้ที่มันมาแบบถูกโฉลกผมค่อยเปิดช่วงนั้นละกันซึ่งช่วงนี้ผมเปิดไปเยอะแล้วแหละแล้วก็เจ็บกับตู้นี้เยอะมากๆก็ไม่อยากจะเปิดต่อแล้วเดี๋ยวถ้าผมเก็บสะสมตั๋วได้สักประมาณ 100-200 ใบเนี่ยค่อยมาเปิดหรือไม่ผมก็อาจจะดองไปรอแบบตู้แสงมืดก็ได้เพราะว่าตู้แสงมืดประจำปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เก่งมากๆแน่นอนแหละน่าจะมีตัวบาวโสมกับตัวของกัปปะอยู่ซึ่งผมเนี่ยเล็งเจ้าตัวของบาวโสมไว้ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าถ้ามาเนี่ยผมรอลั่นเลยแต่ถ้าไม่มาก็ไปรอตู้แบบปีใหม่ก็ได้ซึ่งผมเนี่ยดองแพนรอไว้ยาวๆแล้วแหละ ID นี้ผมแทบไม่ขาด combo แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ID นี้ผมเล่นไปทางแบบเพิ่มแร่พันธุ์อะโคลาโบนี้ผมอาจจะข้ามก็ได้อะก็รอดูกันอีกทีละกันถ้าผมเปิดได้น้องอาเนียตู้ฟรีเนี่ยผมจะดีใจมากๆเพราะว่าตั๋วที่เหลือของผมจะเอาไปลงตู้โคตรแสงโคตรมืดปีหน้าโอ้โห ได้เป็นเทพแห่งปัญญาอาเทนาโอ้โหสาวน้อยมือคีย์บอร์ดมาหน่อยฮีโร่เช้า ธาตุน้ำได้ไหมโอ้โหฮิเมะธาตุไม้ขอน้ำโอ้โหได้น้ำจริงด้วยแต่เป็นแชมเปญ ตู้นี้เนี่ยคือผมแทบไม่คาดหวังแล้วคือผมเปิดไปเนี่ยแทบไม่ออกเลยคนที่เปิดได้ 2-3 ตัวเนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆว่าเขาใช้ดวงอะไรเปิดอ่ะโอ้โหนี่ไงกอซาเลสโอ้โหเรียบร้อยเลยรอบนี้ไม่มีหวังเลยครับผมรอบนี้เรามาเปิดกันที่ ID Alice ละกันซึ่ง ID น้อง Alice เนี่ยผมก็อยากจะได้จริงๆนะสำหรับน้องอาเนียเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้จริงๆผมก็น่าจะต้องจำใจเนี่ยไปปั้นตัวของรูโดต่อแล้วแหละส่วนตัวกาชาเนี่ยผมวางแผนไว้ว่าอยากจะเอาไปเปิดในรอบของแสงมืดมากกว่าเพราะ ID นี้ของผมเนี่ยขาดแสงมืดเยอะมากๆเลยก็อยากจะได้เป็นพวกแบบบอสคนนอกกฎหมายพวกมูลขับปะพวกนี้เหมือนกันแหละแต่ก็อย่างที่หลายๆคนรู้อะเนาะคือตั๋วกาชา100ตั๋วแบบนี้มันน่าจะไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าผมได้น้องอาเนียมาก่อนหน้านี้อ่ะผมน่าจะเอาไปฟาร์มด่าน hard ได้ชิวๆเลยแล้วก็น่าจะทำให้ตั๋วกาชาของผมเนี่ยน่าจะมีได้สักประมาณ 150-200 ใบเลยอะก็หวังอยู่นะน้องอาเนียจากตู้ฟรีโอ้โหชุดดำผมขอเถอะนะ ให้มันออกสักตัวหนึ่งก็ได้ให้มันแบบให้มันรู้ว่าในตู้นี้มันก็ยังมีน้องอาเนียอยู่อ่ะโอ้โหดารุมะ เฮ้ยโอ้โหเมดนักร้องอันนี้ผมว่าพอได้นะตัวนี้ผมว่าเอาไปเล่นได้เลยถ้าใครที่เปิดได้คือเอาไปปั้นเล่นได้เลยครับโอ้โหตัวนี้เล่นได้แหละแต่ไม่ค่อยแนะนำแล้วโอ้โหแฝดโคนี่ โอ้โหแฝดเบิ้ล2อันนี้แฝด4คนปะเนี่ยรอบนี้เนี่ยโอ้โหอลิสอีกแล้วคือโคนี่มาเติมเลยครับโอ้โหแก๊งโคนี่ โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆ ID นี้ของผมก็เหมือนเดิมครับผมเกลือ คือมันจะไม่ได้จริงๆหรอครับคุณดูคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตู้นี้เนี่ย rate การออกมันเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมเปิดมาเนี่ยไม่ออกเลยครับคือผมเปิดมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าแบบ200ตัวแล้วสำหรับตู้อาเนียนะคือผมไม่เห็นเลยอะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ rate การออกเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามันจะเป็น 0.01% จริงๆโอ้โหคือมาลุ้นกันที่รอบนี้แล้วกันถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละสำหรับตู้นี้โอ้โหพิโก้ โอ้โหชุดน้ำแข็งแต่ละตัวคือแบบไม่มีแบบวี่แววที่จะเป็นตัวน้องอาเนียเลยอะโอ้โหเปิดไปแบบเช็ดน้ำตารอเลยครับโอ้โหตู้ฟรีทั้งที่รู้นะว่าเป็นตู้ฟรีอะแต่ผมก็คาดหวังอยู่ คาดหวังว่ามันจะออกโอ้โห ไม่ออกครับผมรอบนี้ไทเกอร์นักชิมโอ้โหชุดน้ำแข็งมาเต็มเลยโอ้โหนี่ไงเป็นไงล่ะครับคาดหวังไว้ก็ไม่ได้ตามคาดเลยมาเปิดกันต่อที่ ID โทวะเซซึนะละกันสำหรับ ID นี้ของผมเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้ครับคือ ID นี้มันมีเรนเจอร์ตัวดีแหละแต่ตัวที่ผมแบบอยากได้ตัวเทพๆเนี่ยมันมักจะไม่ออกเลยรอบนี้จะเป็นอีกหนึ่งรอบหรือเปล่าที่จะไม่ออกตัวคู่เก่งให้กับผมเลยมาก็มาลุ้นกันที่ตู้ฟรีนี่แหละถ้ามันจะได้เนี่ยเดี๋ยวมันออกเองถ้ามันไม่ได้ก็ตามนั้นแหละครับ คือไม่อยากจะพูดเยอะ พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมแบบโม้อีกมาลุ้นกันต่อโอ้โห ลีโอนาร์ดหมอผีคือผมอ่ะก็ไม่อยากจะโม้เยอะนะสำหรับตู้แบบตู้กาชาคือผมเปิดมาเนี่ยได้แต่พวกแบบตัวคู่รองเต็มเลยพวกแบบลอยตัวพวกแบบหมาพวกเนี้ยคือมันได้มาเยอะจริงๆแต่ตัวคู่เก่งมันไม่ออกเลยอ่ะรอบนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใส่เลทมายังไงโอ้โหแต่ผมก็อยากจะได้เหมือนกันนะสำหรับตู้ฟรีโอ้โหชุดฟ้าเบิ้ล2ครับผมความหวังนี่แบบลิบหลี่ทันทีเลยโอ้เด็กประถมโคนี่ธาตุน้ำมารัวๆเลยนะแต่ธาตุน้ำที่ผมต้องการ ไม่ออกโอ้โห ดุริยางค์อย่างเก่าเลยตัวนี้เรียบร้อยไหมรอบนี้โอ้โหความหวังลิบหลี่จริงๆด้วยธาตุน้ำมาเนี่ยประมาณ4ตัวแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการเลยสักตัวเหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้มาลุ้นกันต่อที่ ID Elsa ละกันซึ่ง ID Elsa ของผมเนี่ยเล่นทางหยุด5วิอยู่แล้วถ้าผมได้มานะบอกได้เลยว่าทางหยุด5ของผมเนี่ยจะเป็นอะไรที่เก่งขึ้นแบบเยอะมากๆอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้ฟรีมาเถอะนะน้องอาเนีย ตู้นี้ผมคิดว่ามันมีแหละถ้าผมคิดว่ามียังไงก็ต้องมีครับแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะถ้าได้มาแน่นอนแหละผมปั้นแน่นอนแล้วก็ปั้นมาเล่นด้วยโอ้โหขอเถอะนะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับตัวแรกได้เป็นแมวกวักตัวที่2ได้เป็นเลี้ยวหนาดด่วนรถไฟ ถ้ามันเป็นธาตุน้ำและแร่เท่านี้และเป็นอาเนียนะผมจะดีใจมากกว่านี้อ่ะโอ้โห มันมีจริงปะเนี่ยคนดูใครที่เปิดตู้กาชานี้แล้วก็ได้น้องอาเนียเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้ละกันเพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามีกี่คนกันที่ได้โอ้โหศาสดาก๊อปปี้ดาวินชี นี่ไงได้มาแล้วครับน้องอาเนียเวอร์ชั่นเก่าคือตัวนี้เนี่ยก๊อปได้หมดเลย โอ้โหยังไม่มาเลย นี่ไงเลี้ยวนาดด่วนรถไฟตัวที่2อมยิ้มหมาป่าอ๋อโคนี่ปีศาจจิ๋ว มีอีกไหม โอ้โหเรียบร้อยกันเลยทีเดียวรอบนี้ก็อย่างที่หลายๆคนรู้แหละครับดวงผมไม่มีเลยแล้วก็เปิดไม่ได้เลยครับสำหรับตู้ฟรีก็สำหรับใครเนี่ยที่เปิดได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ละกันส่วนผมเนี่ยก็ตามคาดเลยครับคาดหวังเท่าไหร่ก็ผิดหวังเท่านั้นแหละและที่สำคัญเลยใครที่ยังตามล่าเรนเจอร์ในรอบนี้อยู่เนี่ยและอยากจะจัดแพ็กเกจก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า8ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในเกม Ranger ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจพิเศษเนี่ยทางร้านก็รับเติมหมดเลยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามก็ได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันถ้าเรามีตั๋วกาชาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันต่อละกันคลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ